ถึงแล้วเด้
ขึ้นมาป่าหาเห็ดหาขุดจิหล่อกับน้องเนย ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อป้าลุงเด้อสบายดี มากับน้องเนยสองคนมื้อนี้ ใช่น้องเนย นี่พี่พี่พี่ นี่
นี่เอาใส่กระตาเด้อ
จิโปม
ผม
จิหล่อพี่น้องอ่ะ มันอยากไข่ละได้
มัน
มันเริ่มไข่แล้วจิหล่อก็ได้ ได้ข้าวเห็ดปวกออกหรือว่านี่ยายน้องเนยก็ได้แต่จุ้มแต่ว่ายายน้องเนยขายแล้วเนาะน้องเนย
เล็กจุ่ม
มันก็เลยมาเลาะเบิ่ง เห็นจิหล่อก็ขุดจิหล่อไปนำ เห็นหยังก็เอาอันนั้นเห็นแมงแคงก็สิเอาแมงแคง น้องเนยก็อยากก้นเพราะน้องเนยบาด น้องเนยก้นก่อนดีเขาไม่น้ำสิก้นได้เทื่อนี่ เด้นะ
ให้กลพวกนั้น
เออ คนละเครือ มันเทียนปะลุงเลยกดลงไปอีกเลิกๆก็ยังทันเทิงดอกกดห่างๆมาน้ำ
ระวังแขวเด้อให้ก็ได้
เออ ยันถือแขวแม่น้ำ ลองกลมันขั้นได้หลายก็สิไปเห็ดหวาน
ว่าใส่กันหา เก็บซับเครือบ้านเด็ก ระหว่างดินนะโอ้ยเครือบ้านหมดอึด
เบิ้งจะกลบ่ได้ดอกมาแม่น้ำกลมา
ท้องเครือหมดเลย
เออมาแม่น้ำกลให้มา
ไม่กล
เออสิกลออกให้ก้อนนี่ เอาลองเบิ้งเอาสิเป็นอะไร
เลือกดิ
มันเลิกก็ยังวะ
มีหักมากยำ
มันแล้วให้แม่น้ำกลนี่วะ
เนี่ยมัน
บ่ซับมันน่ะนะปูคือหัวบักใหญ่หนึ่งเลย เบิ้งสิกลนี่ให้นี่มึง หูป้าถูยังหัวบักใหญ่หนึ่งเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ต้องคอยถอดขึ้นมา เบิ้งมันสิเชียร์ซื่อๆนะ
5 คูณ 2เครือ
เห็นไหม
เห็นแล้ว เบิ้งที่ขุด เด้เครือมัน เห็นอีกแล้วเครือมันนะ
โอ้ยมีแต่หักไม้แท้ หักไม้บักใหญ่
นั่น
ถึงมันเลยได้หนึ่งไง มันหักไม้ข้างเลย
หัวใหญ่อยู่
หัวบักใหญ่อุ้ย ฮักเจ้าว้าวดูพี่น้อง แล้วมันน่ะ
ขุดอีกขุดอีกคุณหลับทั้งหมดไหมนั่น
เบิ้งซับถึงจะหักไม้หักเดียว
มาขุดมันหรือมาหาเห็ดกันแน่
จ้ะ <laughs> ตั้งใจมาหาเห็ดอยู่แล้วน้องเนยเนาะ
แต่อยากได้มันดีกว่านะ สู้ๆเขาก็ได้ มา
มันติดกำลังจะเล่นเลย โอ้ ยังคือเป็นอันนี้บัดนี้ <laughs> ก็ได้แค่ละหัวน้อยๆแค่ปลาลุงเลย
มันยาวอยู่บ่เนาะ
นี่นะชุดเลยดิ เนี่ยซ้ำนี่จะเป็นต่อกันเด้อเด้อ ที่ต่อกัน นี่พี่น้อง มันค่าหักไม้นี่
เออ
เครือที่เขาขุดนะพี่น้องเอ้ยเครือบักไงหนึ่งเฮามาบ่ทันเขานี่ใบมัน มันเทียน นี่ใบมัน ย้อนแสงนี่จ้ะ อันนี้คือใบของมัน นี่เลยมึงเนี่ยผู้เธอได้เครือผู้น่ะ นี่นะ มันลงได้เหงาได้ ตอนนี้น้องเนยกำลังขุดอยู่
ข้างนู้นมันลงไป
เฮาก็น้องเนยนะขุดนะเธอได้ก็คือจะหักใหม่ก็เลยได้น้อยเดียวหนึ่งอะไรคารอนเทเลนอยู่เฮ็ดบดก็ได้ดอกเดียว
เออพี่เครือมันมันสิ เขาขุดพิษ
นี่นะตัวเขาขุดไปแล้ว
เชื่ออีกแล้ว
เบิ่งพี่น้องเครือที่เขาขุดไปแล้วขุดไปใหม่ๆเมื่อวานนี่เบิ่ง ซ้ำยังนี่เครือมันนะเครือใหญ่นะนี่หัวมันคือสิใหญ่ นี่น่ะ เครือมันได้นี่ นี่เครือมัน นี่ใบมันก็ นี่เครือใหญ่ๆนี่ ถึงได้อยู่ว่าหัวมันน่ะ
เพิ่งได้จะทำนี่
<laughs> บุญวาสนา ไปกิน หวานมันเทียน
แล้วนี่
เบิ้งข่อยสิก้นนี่
ไปเลย
แต่ได้ซื้อเสียมาสองอัน ตั้งใจมาหาเฮ็ดบ่ได้ตั้งใจมาขุดมันพอหาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็เลย
ขุดมัน
ขุดมันบัดน่ะ น้องเนยก็อยากขุดเพราะน้องเนยยังว่าหยาดกันอยู่ ให้น้องเนยขุดเมื่อยก่อนว่ะ โอ้น้ำคือใช้แท้ ปีโดปีโป้มึงกินจิหลอกกูเด้อกูเตะคอมึงโลด1,800
เพื่อจะหาได้เนี่ยมาจนเงา ขุดมันก็พอขุดมัน
เขากลนไปก็หลายแล้ว เบิ้งคือเครือใหญ่แท้นี่ลงใส่เออโอ้ยเขาเอาแล้วนี่เนาะ
ทำนี่นะ
เบิ้งแม่น้ำสิคือคุดนี่ลองเบิ้ง
เดี๋ยว
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเก่งได้เดี๋ยวนี้นะบ่เด้อ โอ้หมากมันบ่เนี่ย ดอกมัน เอาขุด
ทำมัน
สิขุดดุส่ำใด เขากลออกกว้างๆจังหักถอดขึ้นมา
นี่มันแข็งหัวเขาดีนะ
ตัวพ่อเขาจะบอกกลใช่ไหมเลยดินมันแข็ง
นี่
หัวใหญ่อยู่เด่น
งานอยู่กระบวนได้กระบวน ใจเลย ไอ้ดอยเด้อ
ไปนะบุกลมันก็ยานะ
ที่เมื่อจะไปเลย
พูดแล้วไป โค้งแล้วไปหัวเขาปะ บ่เอานะยายมาห้ามใหาย อยู่กับยาสองคนพ่อก็บ่อยู่ใช่ไหม มาก็มาน้ำจักโลเนยสามบุกดุกบ่มาบุกดุก
กี่มา
ไปที่หัวนี่หน่อยไปเลยปะ บ่ขุดมันก็ยามือหนาจะมาขุดน้ำกับพ่อดาวปะ ถือมากระเตา ได้จิรอแล้วก็ได้เฮ็ดได้มันพี่น้องเอ้ย
ในนี่
มันก็บ่พอต้มแล้ว กดลงไป ค่าแต่หักไม้ เครือใหญ่ๆมันนั่นเขาเจ้าเอา ขุดไปขายไปแล้วไปน้องเนยเคยเห็นหูกบ อ่ะย่างหาหูกบ
แต่ก็ที่งมเตะ
สอนผักขะแยงเนาะน้องเนย ขะแยงหลายหลาย พี่ย่างลัดเมื่อละเมื่อ ทั้งตอนฮะ แล้วมีเขียดหมู ก็สิมีกบกับบ่ฮู้
เลิกกันเลยมีกับปูเขาอ่ะ
ว่าติ
อย่าร้ายมันอย่าคุดหนัง อย่า
จักหน่อยเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็แม่นนะยามขุดกบขุดเขียดนั่นนั่นเนย
นี่หมูเขาหมดเลย
มาแม่น้ำสิขุดมา โอ้ สอนผักขะแยง
ไอ้หูมันอยู่ไหนล่ะ
คือเลิกแทบแต่สิมีกบแท้บ่
ที่ว่า
กบกับบางโตก็ลงหวยเบิดบางโตก็อยู่
หู ดูละ
ได้เขียดอีโม่ก็ยังไข่เขียดอีโม่ก็เริ่มมันเลย มื้อนั้นบ่ได้เพิ่นปิ้งกินตำกับกินกับหน่อไม้ส้ม บ่มีหยังเลย คนเมื่อยซื่อปะ มันยังบ่ทันเขาแสดงว่า มาเบิ่งเขาแม่น้องเนยกับแม่น้องณัชชาเฮ็ดปะลุง งามใดเขาเฮ็ดเพราะว่าหน้านี่บ่ ป้าไว้ปีสองปีแล้วเราบ่ได้เฮ็ดหั้นนะ
อันเดียวก็เห็นในเดียวนี่
เออแล้วบัดนี้นะมาเฮ็ดบัดนี้นะมันงาม นี่เขาแม่นเราดำมาเบิดให้นี่เนาะเนย ได้เขานะ เขาพากันเฮ็ดเล่นเฮ็ดทั่วซื่อได้นี่
ฮะ
พากันเฮ็ดเล่นซื่อๆว่าข้าวมันมีแต่ฮวงใหญ่ๆหนักๆ ดูน่ะเนย
ผมมีตัวสีขาวๆเลยนะ
นี่ โอ้ ข้าวเขาเจ้านะพี่น้อง เป็นโงนเป็นโงนอยู่ ข้าวแม่น้องณัชชา น้องเนยก็สิได้กินข้าวนี่แหละพี่น้อง แล้วกินนำเฮา น้องเนยก็ได้นะ แม่เพิ่นเฮ็ดเข้ากันกับแม่น้องณัชชา
พ่อเกี่ยวเลยนะ
คือ ปั่นมานี่คนละครึ่งนี่เนาะน้องเนย คนละครึ่ง
อาทิเอายังมาปั่นมัน
อาจจะอันแม่น้องณัชชาอาจสิได้หลายกว่าอยู่ เพราะว่าเป็นนาของแม่น้องณัชชาเนาะ
เอาพี่ตัวรีบเลย
แม่น้องเนยเนี่ยมาดำน้ำซื่อๆอะไรแต่เขา
ไม่ชอบ
นี่นะ
กินน้ำกัน
กล้าที่แม่น้ำเอาให้น่ะก็งาม ผู้ เบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่ง เออ ข้าวเขาได้หลายเด้อปีนี้
น่ะอันนี้เรื่องแหละ
เนี่ย
เรื่องอะไรเถอะ
จะฮวงใหญ่ๆ ป่ะลุงเอ้ย
กินกี้น่ะดำโอ้ย มีแต่ตัวตาย นะ ดำใหม่ๆมีแต่ตัวตาย
พี่ มันมีปลาป่ะเนี่ย มีแต่ปลาซิวเนาะ เห็นดูดิดูดิ
เดี๋ยวไปทางนั้น
ทางนี้ก็ได้ เป็นหยัง นี่
คือบอกเกี่ยว
จักหน่อย จักหน่อยนะ เขาก็มาเกี่ยว
เขาก็ซื้อเกี่ยวเลย
นี่นะ ข้าวที่เฮาให้ได้นี่ กล้าที่เฮาให้
มันสูง
แต่ฮวงใหญ่ๆของเขาก็
เออยังไง
แต่ฮวงใหญ่
ยังมาปั่น อันนี้ปั่นเป็นเครื่อง
ๆ อ้าว รถเขาก็มาปั่นให้แหละเนาะ ข้าวจั่งบักหลวงบักหลายเติบ
เงินรับจ้างเลยจ้ะ
เอาข้าวให้เขา เอาข้าวให้เขา ปั่นเอาข้าว งาม ขนาดว่านาบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่ ป้าลุงเอ้ยนี่
บางไห้ก็ใส่
อันนี้นะ
เออ เบิ่งกล้วยพ่อใหญ่อ้อยหั่นนะ มันสิเป็นลม
งามเฉย เขาก็สิได้กินอยู่
เดี๋ยวมัน
แข้งค่อยน้องดีด สิได้กลับขึ้นเมือแล้วเฮาก็ได้ แต่ยังน้อยสูบน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้แคมเถียงนาพ่อน้องดีด มีก๊อกน้ำ พ่อน้องดีดก็ได้ใช้ ต่อไปก็เป็นเถียงนาน้องเนย ขึ้นไปก็เป็นเฮือนเฮา เป็นเถียงนาเฮา โอ้ มีฮอดขี้เกียจ สูบมอนอยู่ ยายก็มาตักเอาในนี่บ่เนย พอได้ใช้เนาะ น้องเนยก็มานั่งล้างมัน มันก็ได้น้อยเดียวเนาะ แล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุง
บ๊ายบาย